โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Roblox map ที่มีชื่อว่า Secret Staycation นะครับผมโอเค map นี้จะเป็น map ที่เรานั้นเป็น Apple ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ เพียงแค่ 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 ทำไมกูไม่เปลี่ยน โอเคเนี่ยเพียงแค่เรากระโดดไปใส่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ ก่อนที่ตู้เย็นตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกว่า เรานั้นเปลี่ยนมาเป็นขนมปังที่เราเก็บเมื่อกี้ได้ เป็นไงแล้วผมมาเป็นขนมปังแล้วทุกคน แล้วทำไมผม โดนใครผลักมาวะเนี่ยไหนๆก็มาอยู่ข้างล่างแล้วไหนลองวิ่งหาสักหน่อยดูซิว่ามีอะไรให้เราเก็บอีกไหมตรงนั้น โหเดินช้ามาก เราสามารถที่จะกด F กด F slow กด F อีกทีจะเป็นวิ่ง ถ้ากดอีกทีจะเป็น slow โอเค กด R เพื่อนอน โอเคเดินเดินเดินตุยๆเข้าไป หัวชนหน่อยไม่เป็นไรหรอก อันนี้เป็นพิซซ่า โอเคแล้วเราได้พิซซ่ามา พิซซ่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้คือคนเหรอเอ้ย อันนี้ เราเข้าไปได้ไหม เราเข้าไปไม่ได้ แต่เราอยู่ตรงนี้ได้ กลายเป็นเดินสี่ขาซะแล้วตอนนี้ โอเค ช่างมันก่อน ตอนนี้ตัวเรายังใหญ่เกินไปที่จะเข้าไปได้ เราเป็นพิซซ่าเมื่อกี้ เรามีส้ม โอเค เราเปลี่ยนมาเป็นพิซซ่า กลับมาอยู่จุดเริ่มต้น ในนี้มีอะไรอยู่ด้วยทุกคน ผมจะต้องเข้าไปเอาให้ได้ แต่ทำไมเป็นพิซซ่ามันเล่นยากจังเลย นี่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  ขามันเล็กเหรอพิซซ่าตอนนี้ เราเปลี่ยนไปเป็น แครอทแล้วกัน แครอทรู้สึกว่าน่าจะ ไปได้ดีขึ้น กระโดดได้ไกลขึ้นหน่อย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในหม้อได้ไหม เออ เข้าไปไม่ได้ แล้วพี่คนนี้เขาจะเข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ ไม่มีใครเข้าไปได้เลย นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ นี่ไง แล้วผมปลดล็อก potato นี่ไงกระโดดออกมาใหม่ถ้วยกาแฟนี่ปลดล็อกไหม ไม่ปลด โอเค เราขึ้นไปข้างบนได้ไหม <laughs> ไปยากมากทุกคน ผมอยากจะบอกว่าแม่งไปโคตรยาก แต่ไอ้ส้มนี่มันเบียดผม ไอ้ส้มนี้ อย่าว่าแต่ยากเลย แค่เดินผมก็ว่ายากแล้ว โอเค ตอนนี้เราขึ้นมา เฮ้ย นี่ไง แครอทตัวนี้เขาติดอ่ะค่ะ โอเค ผมติดด้วยเลยทีนี้ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัว เมื่อกี้เราได้เป็น potato มา เราไปกันที่ potato เราเริ่มกันที่ potato นี่ไงกลิ้งไปเลย ขึ้นข้างบนได้ไหมไม่รู้นะ potato หรือว่าผมต้องไปหาอันอื่นก่อนนี่กลิ้งลงมาไง พิซซ่าเราได้ไปแล้ว ตรงนั้นมีอะไรอีกไหม ลองกลิ้งไปดู เพื่อจะมีอะไรให้เราเก็บอีก เรานั้นต้องหาเก็บให้ได้เยอะๆโอ้โห potato ขาสั้นไปหน่อย เออ ไม่ไหว เอ้ย อันนั้นอะไรอะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ลี่ลี่ลี่สตรอเบอรี่ นี่ไงแล้วผมเก็บสตรอเบอรี่ตอนนี้เราสามารถที่จะเป็นสตรอเบอรี่ได้เอ้ยอันนี้น่าจะตัวเล็กหน่อย เอ้ยได้อยู่สตรอเบอรี่จิ๋วมีอะไรให้เราเขามีตัวเป็นอะโวคาโดด้วยเหรอใช่ไหมใช่อะโวคาโดไหมเรากิ้งไปเลยสตรอเบอรี่น้อย เราก็ยังมีเป้าหมายที่จะไปข้างล่างอยู่ ซึ่งจุดที่เรายังเก็บไม่ได้มันมีอยู่จุดหนึ่งเอ้ยเราขึ้นรถไฟไปได้ไหมรู้สึกว่าวิ่งมันจะลำบากขอขึ้นรถไฟไปได้ไหมครับ ขึ้นผมจอดรอผมด้วยดิรถไฟเอออย่างนี้แหละ โอเคแล้วเราขึ้นรถไฟไปด้วยเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเดินเนี่ยมันยากอันนั้นอะไรอ่ะ เป็นพายเหรอ ตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ตรงพายนั้นน่าจะยากไปสำหรับผมเพราะว่าตัวเรานั้นทำไมขาอ้าอย่างเงี้ย โอเคน่าจะกำลังยืนทรงตัวให้อยู่เอ้ยตรงนี้มีห้องให้เราไปได้ด้วยเหรอเราแวะตรงนี้ก่อนเผื่อที่จะเจออะไรที่มันทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นตรงนี้นี่ห้องครัว ตรงนี้มีคนอยู่ด้วย ขนมปังขนมปังนั่นเป็นคนโอเคตรงนี้มีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่มี ไม่มีเลย โอ้กิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้เราน่าจะขึ้นไปได้เหมือนข้างบนนี้เขาก็จะเป็นไม่ใช่สตรอเบอรี่แต่ผมชอบมากเลยเสียงโดดมันแบบวี่ วี่ แบบวี่ นี่ เอาแล้วติดเลยทีนี้วี่แล้วติดเลยสวยแล้วฉันตีน หรือว่าข้างในนี้จะมีอะไร ลูกเล็กๆให้เราเอาหรือเปล่า ไม่มีไม่มีเลยผมเอาเป็นว่าเราเปลี่ยนตัวเราไปกันที่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่ขับมาเกิดจุดเริ่มต้นหน่อยในนี้อุ้ยเขาเป็นเมลอน ลูกเบลอเลยเมลอน โอ้โหลานสเก็ตลานสเก็ตโอ้โหเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะอันนี้อะไร friend โอเค friend เราออกจากทางไหนได้บ้าง friend เออ แล้วออกยังไงอ่ะโอ้ผมจะออกครับทุกคนอย่าดันผมนะอย่าดันกันอย่างนี้ไม่ต้องแย่งกันโอเค นี่ออกมาได้แล้วเหมือนจะมีตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ไปเอา tomato มะเขือเทศไปกันต่อมีตรงไหนอีกไหมที่เรานั้นยังไม่เห็น รอดพ้นจากสายตาเราไปได้มันต้องมี แต่ไอ้บนเก้าอี้นี่เอาไปก่อนเฮ้ยจริงนี่มันหัวไชเท้าหัวหอมยาวมาก ถ้าเขาไปเอามาจากไหนกัน เรากดวิ่งไม่ได้ด้วย ซึ่งเอ้ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนี้เราเข้าไปได้เหรอ เราขาสั้นไปหน่อย เราไปไม่ได้ผมว่าน่าจะต้องเป็นห้องนี้เหมือนเดิมน่าจะมีแค่ห้องนี้แหละที่เราที่จะสามารถที่จะแบบ หาของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน น่าจะมีนะ ขอร้องล่ะสักหนึ่งชิ้น แล้วเราจะขึ้นข้างบนนี้ก็ไม่ได้ เราต้องหาแบบตัวที่กระโดดสูงๆ เครื่องซักผ้า มันต้องมีอะไรอยู่ในนี้ ไม่มี ข้างๆนั้นเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำมันต้องมีอะไรอยู่ ชัวร์เลย ชัวร์ ตรงนี้เป็นทางให้ขึ้น โอเค เราค่อยๆเดินขึ้นไป เราจะไม่พลาดตก เอ้ย นี่ ในชักโครกมีไหม ไม่มี เราขึ้นไปอีกหน่อย ข้างหลังนั้นอะไรอ่ะ นั่น ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมเห็นหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นมังคุด ใช่ไหม โอเค ตัวฉัน เอ้ย นี่ไง เมลอน โอ้ย แอบอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่ผมจะไปเอามังคุด เพราะฉะนั้นมังคุดมันต้องเป็นของผม ยังไงก็ต้องกระโดดตรงนี้ แต่รู้สึกว่า นี่ มังกอสเตน โอเค เราได้มังคุดมาแล้ว รอบนี้เราจะเปลี่ยน เราจะไปใช้อันนี้เมลอนนะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ แต่ผมคิดว่ามังคุดน่าจะดีกว่า นี่ไง โชว์มังคุดโกโก้ไปที งงกันสิว่าได้มังคุดมาจากไหน แล้วอันอื่นๆเราจะไปเอาข้างบนยังมีให้ขึ้นไปอีกได้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบน เพราะข้างล่างนั้นค่อนข้างที่จะยาก เราไม่มีตัวแบบกระโดดสูงๆ ทุกตัวที่เรามีมันขาสั้นกันหมดเลย หรืออาจจะมีบางไอ้เมลอนอาจจะกระโดดสูงก็ได้นะ นี่ เอ้ย เร็วตรงไกลไปหน่อย เราต้องรี เราตรงไกลขนาดนี้ โอเค ผมว่าผมต้องขึ้นไปให้ได้ข้างบนสุดนั้น ขึ้นไปอีก โอเค เนี่ย ค่อยๆก้าวทีละนิดนะ ขาเราเล็กไปหน่อย อันนี้น่าจะขาอ่อนแรง ไม่เป็นไร ขึ้นไปใหม่ ดีแหละ โอ้ยเกือบตก ยังได้อยู่ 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 นี่คือยังถือว่าขึ้นได้ เอ้ย โอ้ย ขาเราสั้นไปไหนวะเนี่ย ผมว่าตัวนี้ไม่รอด เราต้องไปกันที่ตัวที่มันขายาวๆหน่อย อย่างเช่น ไหนลองเมลอนสิ โอ้เมลอนนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย ดูทรง อ้วนไปหน่อย น่าจะกระโดดไม่ถึง นี่ผมว่าอันนี้น่าจะกระโดดถึง ยังมีความเป็นไปได้อยู่กับแครอทแต่มันน่าจะไปติดไอ้ข้างบนไอ้รูข้างบนน่ะ เนี่ยไอ้รูเนี้ยผมต้องกระโดดมาอย่างนี้ก่อนอ๋อได้ละโอเค นี่แหละโอ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงยังได้ยังได้เอ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วผมว่าเราต้องเปลี่ยน เราต้องไปใช้เป็นพิซซ่าแล้วกัน พิซซ่านี่ก็น่าจะกระโดดสูงไหมโอ้มันกระโดดต่ำอยู่อะพิซซ่าผมคิดว่าไม่น่าถึงสตรอเบอรี่หรือจะเป็นไอ้นี่ดี เดี๋ยวลองแบบเอ้ยนี่ขายาวดูทรงขายาว น่าจะพอมีความเป็นไปได้ที่เราจะไปถึงด้านบนขึ้นไปอีกหน่อยโอเคโอเคอีกหน่อยอีกหน่อย เออ โอ้โหนึกว่าจะตกซะละ ยังได้อยู่เจ้า อันนี้ก็ตกไกลไปหน่อยดูว่าทางรถไฟวะทุกคน แต่ทางรถไฟมันก็วนเนาะ ผมว่าเราไปกันที่มังคุดเหมือนเดิม เราจะไปสำรวจห้องนั้นใหม่อีกสักหนึ่งรอบเอาคันนี้ตก เอ้ยมีกล้วยอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะเอาผมหรือว่ากล้วยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา ได้อะไรใหม่ๆ แต่เอายังไงนี่เครื่องดูดฝุ่นขึ้นได้ เอาขึ้นเครื่องดูดฝุ่นก่อนแล้วกันแต่มันติดตรงนี้ปะขอร้องก้าวขาไป ทำดีมากมังคุดน้อยอย่ากกิ้งลงเฮ้ย มันได้ยากมากเลยทุกคนมีทั้งมังคุดน้อยมีทั้งอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ เอาไว้ก่อนแล้วกันผมไม่ได้ยอมแพ้ แต่แค่เอาไว้ก่อนเหมือนข้างหน้านั้นเราไปได้ไหมอันนี้เราจะไปไม่ได้หรือว่าไปได้ Coming soon ในอนาคตหรือว่า เราจะต้องเช็คแต่จริงๆเรายังเช็คห้องนี้ไม่ทั่วป่ะหรือว่าทั่วแล้วแต่มันมีทางให้ขึ้นไปอ่ะผมคิดว่ามันจะต้องมีของดิไอ้กิ้งมังคุดสายกิ้งขึ้นไปอีกหน่อยตรงนี้ได้ไหม ยังได้อยู่ ข้างบนนี้มีอะไรไหมหรือว่าผลไม้จะมีอยู่ข้างบนแต่รอบเมื่อกี้เราตกไปข้างล่างเราก็เลยไม่ทันได้สังเกตด้านบนผมสังเกตมุมนี้ โหไม่มีอะไรเลยทำไมไม่เอาผลไม้มาซ่อนไว้ในนี้เอ้ย แม่ นายหลบสายตาฉันไม่พ้นหรอก แต่ก็พ้นอยู่ดี เพราะเราต้องใช้ตัวที่มันเล็กมากๆเราต้องกลับไปเปลี่ยนตัวที่เล็กมากๆของเราน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ไหมตอนนี้ใช่ตอนนี้เราก็มีแค่เหลือแค่สตรอเบอรี่ที่แบบเล็กที่สุดเอ้ยกิ้งสตรอเบอรี่นี่ไม่ค่อยจะมีแรงเอ้ยนั่นไง เราจะกระโดดไปฟึบ เราก็จะลงรูนี้นั่นแหละทำดี เราได้อะไรอ่ะ ซอยซัชอะไรวะอ่านไม่ทันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ